พันตำรวจโทสุรเชษฐ์ครับที่พบบัตรเครดิตที่เขาโกงกันใหญ่ๆเนี่ยเป็นยังไง
ที่โกงกันใหญ่ๆนี่มันร่วมกันตั้งแต่คนถือบัตรคนในธนาคาร
อืม
นะครับเคยสังเกตไหมฮะว่า
อันนี้มาอีกแล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารรู้เห็นเป็นใจกับไปคนถือบัตร
แน่นอนฮะ คนนอกนี่เวลาคนจะโกงคนในองค์กรจริงๆเนี่ย เราเนี่ยเป็นบุคคลภายนอกคนในธนาคารเนี่ยเป็นผู้มีวิชาชีพอย่างนั้น
อ๋อ
มันยากที่เราจะไปโกงเขา แต่ถ้าเขาลงมาเล่นด้วยกับเราเนี่ยเคยสังเกตไหมฮะสามเดือนโดนไปสิบแปดล้าน
บัตรเครดิตนี่
บัตรเครดิตสิบใบฮะ
สิบใบ
ครับบัตรเครดิตบัตรทองนะฮะ
ทำไงครับสิบใบ
บัตรทองใบหนึ่งนี่นะใช้ได้สองแสน
อืม
ในหนึ่งรอบบัญชี สิบใบนี่ผมให้สองล้าน
อืม
เขาทำยังไงทราบไหมฮะ
แต่ว่ามันโกงกันได้ถึงสิบแปดล้านทั้งที่วงเงินมันเพียงแค่สองล้าน
ได้ถึงสิบแปดล้าน แค่สองล้าน
สิบใบ
ครับสิบใบ
ครับเขาทำไงครับ
เอ่อจะมีหัวหน้าแก๊งคนนึง ผูกมิตรกับคนในแบงค์ นะครับแล้วคนในแบงค์นี่สำคัญด้วยนะมันเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาด้วย เสร็จแล้วก็มีการขอให้ออกบัตรทองสิบใบ
อืม
นะครับบัตรทองสิบใบหกใบเนี่ยก็เป็นคนที่ที่มีฐานะพอสมควร แต่อีกสี่ใบเนี่ยให้กับคนขับรถอย่างเงี้ย นะครับ พอได้สี่ใบปุ๊บผมเนี่ยก็จะเป็นคนแจกหัวหน้าแก๊งเนี่ยฮะแจกไปบอกเอาไปใช้ เงินไม่ต้องจ่าย เพราะบัตรเป็นของผม
ตอนเวลาทำบัตรทองเนี่ย
ครับผม
ธนาคารผ่านได้ยังไงในเมื่อเขาจะต้องบอกว่ามีเงินดาวเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้มันถึงจะได้บัตรทองไม่อย่างนั้นแล้ว
ปลอมบริษัทครับ ทำหลักฐานบริษัทปลอมจาก
ตั้งบริษัทปลอม
สี่พันห้าร้อย ก็เป็น สี่หมื่นห้าพัน เงินเดือน
อ๋อตั้งบริษัทปลอม
คือตอนนี้ไม่เห็นมีใครพิสูจน์เลยเจิมศักดิ์ถ้า
ครับ
อ๋อแล้วก็กรอกว่าสี่หมื่นห้าพัน
เกิดเจิมศักดิ์ออกอะไรได้
อย่างเงี้ย
ครับผม
เขาไม่พิสูจน์อยู่แล้ว
เงินเดือน
และมีผู้จัดการรับรองว่าเงินเดือน
นี่
สี่หมื่นห้าพัน
อ่า
แบงก์ก็อนุมัติอาจจะมีคนในแบงก์แนะนำเพิ่มขึ้นมาอีกในกรณีก็ออกไปเลยบัตรสิบใบ
อ่าแล้วไงเทออกสิบใบ
แล้วก็ตอนแรกก็ใช้ปกติก่อน แล้ว
ไอ้ลูกน้องเนี่ยไปใช้ปกติ
ใช้ปกติแล้วหัวหน้าก็จ่ายเงินไป
หัวหน้าจ่ายให้แทน
จ่ายให้ครับ
ไปใช้เท่าไหร่เนี่ยหมื่นสองหมื่นอะไรก็ตามเนี่ยเขาจ่ายให้
ครับ ลูกน้องก็ตายใจ นะครับว่าโอ้บัตรนี้เป็นของหัวหน้าจริงๆนะ
อ่า
เสร็จแล้วตอนหลังไม่เอาแล้วผมผมก็เอาสลิปเนี่ย เอาอาจารย์เซ็นหน่อยผมจะไปใช้เอาเซ็นหน่อยเซ็นหน่อยผมจะไปใช้
หัวหน้าเป็นคนขอให้ลูกน้องเซ็น
เป็นคนขอ เอาบัตรมาด้วย แล้วก็เซ็น
ไอ้ลูกน้องก็เห็นว่าอ้าว
ก็ตามปกติเขาจ่ายอยู่แล้วนี่
ถูกต้องเข้าใจอยู่แล้ว
ก็เขาจ่ายแล้วมันก็บัตรของเขาเขามาทำให้เรา
ของเขา ครับแต่เซ็นไปแล้ว
แล้วก็เซ็นให้
ก็เอาไปใช้ซื้อสินค้า
อืม
เดือนแรกก็ซื้อปกติก่อนแล้วมีการจ่าย
อืม
แต่พอจะซื้อหนักๆเข้าเนี่ย ผมเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่าเวลาเราซื้อบัตรนะฮะเวลาเราซื้อสินค้าเนี่ย รูดบัตรปุ๊บเนี่ยทางธนาคารเขาจะทราบได้ทันทีจากจอคอมพิวเตอร์
อืม
วงเงินสองแสนใช้ไปแล้วแสนแปด
อืม
เหลืออีกสองพันอ้าวคราวนี้ใช้อีกสองหมื่น ไม่อนุมัติ
น่ะมันเกินวงเงิน
อ่าเขาทำยังไงนะฮะ เขาก็แจ้งให้คนในแบงค์เนี่ย ที่ถือไอ้ password เนี่ย ช่วยลบข้อมูลออกหน่อย
ออกเจ้าหน้าที่แบงค์
ต้องร่วมด้วยก็เหมือน
ที่สามารถที่จะลบข้อมูลในคอมพิวเตอร์ได้
รวมด้วย ครับ
ว่าที่เคยรูดมาแล้วเนี่ยหมื่นแปดเนี่ยหายไป
ครับ หายไปเลยฮะ
ตกลง
ตั้งต้นศูนย์ใหม่
มา ตั้งต้นศูนย์ใหม่ก็มาเบอร์อีกหมื่นแปดอีกหมื่นแปดหรือสองหมื่น
ครับ สิบครั้งก็ได้
อันนี้ก็ตรงกับที่เมื่อกี้เราพูดกันว่าถ้าข้าราชการประจำเล่นกับบริษัทเอกชน
ครับ
ก็ทำให้บริษัทเอกชนโกงรัฐได้ อันนี้ก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่ธนาคารเล่นกับคนมาเอาบัตรก็ทำให้คนเอาบัตรเนี่ยโกงธนาคารได้
ทีนี้ยังเล่นกับร้านค้าอีกนะฮะ
อ่าเล่นไง
ร้านค้านี่เขาต้องหาซื้อสินค้าที่มันผ่องถ่ายง่ายๆ
อืม
นะครับเป็นต้นว่านาฬิกาเอ่ยเครื่องเสียงเอ่ยทีนี้ซื้ออะไรมากๆได้ตั้งสิบแปดล้านนะ
อืม
เขาก็นึกขึ้นมาอันหนึ่ง ร้านแลกเปลี่ยนเงิน
อืม
ร้านแลกเปลี่ยนเงินนะฮะผมไปซื้อดอลลาร์แสนแปดสองแสน
ในหนังสือนี่เขียนว่า สะพานควายเนี่ยจริงป่ะ
จริง
จริงๆก็ที่สะพานควายด้วย
ย่านนั้น
ร้านร้านแลกเปลี่ยนเงินและแบบแบบลับๆข้างหน้าทำขายนาฬิกงนาฬิกา
ครับผม ลับๆใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนึกภาพออก
เสร็จแล้ว
แสดงว่าเคยไปซื้อ
เสร็จแล้วพอซื้อแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยนี่ตลาดมืดนะฮะผิดกฎหมายนะฮะก็แอบลับๆเนี่ย เสร็จแล้วก็ ซื้อเงินตราไปแต่เวลาเขียนในบิลเนี่ยเขียนว่านาฬิกา นาฬิกาแสนแปดนี่มันก็มี
โรเล็ก
โรเล็กซ์อย่างเดียวที่แสนแปดซื้อกันทุกวัน
ซื้อโรเล็กทุกวัน
เอาละทีนี้ผมให้อาจารย์เซ็นเนี่ยนะเซ็นให้ผมแล้วผมก็ไปรูดแล้วเนี่ยตอนหลังผมไม่เอาแล้วผมปลอมเลย
ปลอมลายเซ็นลูกน้อง
ปลอมลายเซ็นเลยแล้วก็ไปใช้ที่ร้านร้านก็ให้ใช้ ทีนี้เอาละใช้ได้แล้วเนี่ย มันก็เป็นความ ผมใช้คำว่าบื้อนะฮะของพนักงาน
อืม
ธนาคารอีกอะ พอผมได้สลิปมาแล้วเนี่ยผมก็จะต้องไปขายตาม ขึ้นเงินที่แบงก์ถูกไหมฮะเอาไปเข้าบัญชีแบงก์ที่ผมเปิดบัญชีไว้
อืม หมายถึงร้านร้านแลกเงินนั่นน่ะ หรือร้านขายนาฬิกานั่นน่ะ
ใช่เอาเอา นานละเอาไปแลกเงิน
ไปเอาเงินครับ
เอาเอาไปขึ้นบัญชีกับกับแบงก์ใช่ไหม
ครับ
สังเกตอย่างหนึ่งไหมฮะว่า ธนาคารรับซื้อได้ทุกวันแสนแปดเอ็มขายยังไงขายตั้งโรเล็กตั้งแสนแปดทุกวันเป็นเดือน ทั้งทั้งที่ร้านเนี่ยไม่มีโรเล็กขายเลย
ตรงธนาคารก็จ่ายเงินไป
จ่ายเงินไปจ่ายเงินไปจ่ายเงินไป
แม้ธนาคารก็คงไม่รู้ว่าร้านนั้นขายยี่ห้ออะไรบ้างก็นึกมีโรเล็กขายมั่ง
เสร็จแล้วเรื่องนี้ที่แดงได้ก็เพราะว่า สิบแปดล้านนี่ไม่มีการเรียกหนี้เลย เพราะว่าเจ้าหน้าที่แบงก์นี่ดึงไอ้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 รายการใช้ออกหมด
อืม
แล้วก็ทวงหนี้เฉพาะคนอื่น
อืม
นะครับให้ฝ่ายเร่งรัดหนี้ทวงคนอื่นแต่ว่าพรรคพวกตนเองไม่ทวง ก็เจอพนักงานที่อนุมัติวงเงินนะฮะที่นั่งอยู่ที่จอคอมพิวเตอร์เนี่ยคอยดูว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ก็มีวันหนึ่งเขาก็มาเข้าเวร ความที่อาชญากรต้องทิ้งร่องรอยนะฮะ ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะไอ้บัตรนี้มันใช้มาตั้งอาทิตย์ที่แล้วนี่
อ๋อมันเคยผ่านๆมา
เคยผ่านผ่านความรู้สึกผ่านผ่านเลย
ตัวเลขประมาณเท่านั้นเท่านี้อืม
ครับผมหมายเลขบัตรก็ผ่านผ่าน ก็เลยไปเช็คดู ย้อนหลังในสมุดบันทึก อ้าวมันใช้ไปแล้วเมื่อเจ็ดวันที่แล้ว
อ๋อเช็คจากคอมพิวเตอร์ไม่ได้ต้องมาดูจากสมุดบันทึก
ไม่ได้ จากสมุดบันทึกสมมติอนุมัติผ่านปั๊บทุกคนก็ต้องมาลงบันทึกไว้วันนี้อนุมัติไปเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็เช็คดู พอเช็คเสร็จแล้วก็เจอ
อนุมัติไปเยอะเลย
ก็อนุมัติไปทั้งสองสามครั้งอ่ะซึ่งมันเกินไปแล้ว
ฮะ
อืม
แต่ก็เจอบัตรเดียวนะฮะ
อืม
ตอนนี้แบงก์ก็รายงานผู้ใหญ่ทราบแบงก์ก็ลงมาค้น เรียกตำรวจมาเช็คหมดเลย
เช็คหมด
ปรากฏว่ากลุ่มนี้หายไปสิบแปดล้าน
โอ้โห
สิบแปดล้านเพราะพนักงาน คนที่เขา เขาเอะใจนิดเดียวฮะ
ได้แบบคุณประสงค์พูดเลยว่า โลกตอนหลังนี้พอมันร่วมมือกันนี่มันเล่นกันหนักพอสมควร
ครับ
ซับซ้อนขึ้นเทคโนโลยีเยอะขึ้น
แล้วการโกงในสถาบันการเงินใหญ่ๆนี่นะฮะ
ครับ
รู้กันทุกขั้นตอนนะครับ
อืม
อืม
รู้กันทุกขั้นตอนแต่ว่าใครจะขวางหรือไม่ขวางเท่านั้นเอง ไอ้เราตัวเล็กๆเราจะไปขวางอะไรผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่เขาก็ยังทำกัน
อย่างเช่นราคาที่ดินสี่สิบล้านแต่กู้ได้สองร้อยล้านนี่ก็คงจะรู้นะฮะคือคง
รู้
ประเมินราคาที่ดินสี่สิบล้านแล้วให้กู้ได้สองร้อยล้านนี่ก็ต้องรู้ถ้าไม่รู้คงกู้ไม่ได้
หมายถึงกรณี บี บี ซี
<laughs> ใช่